สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อีท Channel นะคะ วันนี้อีทพามาเดินถ้ำค่ะเป็นบรรยากาศในถ้ำนะคะ
ครับ
ตอนนี้มาถึงในถ้ำแล้ว เดินไปเลยค่ะ
ถ้ำผาโขงอำเภอพาน
นี่ค่ะ
จังหวัดเชียงรายจ้า
งานบรรยากาศโอ้โหเย็นเย็นเย็นมากๆเลยนะคะ ข้างใน ทางเดินยากนิดนึงนะคะ
adventure เหลือเกินนะเนี่ย
อ้าวสุยาขายาวไปก่อนแล้ว ไป ไปเลยค่ะ
ก็มันลื่น
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็เปียกอยู่ดี เวลาไปจับปลา
เหยียบคนที่ที่มีก้อนหิน มันคือก้อนหิน
อันนี้ที่เรามาตะกี้นะคะ เป็นปากถ้ำนะคะ ตรงนี้ เราก็จะเดินไปข้างในค่ะ
ระวังข้างบนนะ
ระวังหัวด้วยนะ ตัวเองไม่ชองให้เขาบ้างล่ะ โอ้โถ
ระวังโดนข้างบนนะ
ย้อย
ตัวเองถ้ามันมีหินมาบอกเขาด้วยนะ
เนี่ยท่อนี่
ได้ยินเสียง อันนี้ก็จะยินเสียงน้ำไหลนะคะ ถ้ำนี้เป็นอา
ดูข้าว
เป็นถ้ำผาโขงนะจ๊ะ จะมืดๆนิดนึงเนาะ
ระวังหัว
ไปทางไหนอะไปทางนู้นเหรอบอกข้ามน้ำปุ่นบอตั้งนี่ตันแล้ว
โอ้นี่ไม่ธรรมดานะทำเนี่ย ดูดิ ทางทางเปียกเปียก ดูความสวยของมันนะ
ไปเลย เห็นไหม
โอ้หินระยิบระยับ
โอ้ขายาวขนาดนั้นเขาขาไม่ยาวหรอกนะ
นี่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 
นี่ไงเหยียบนี่เหยียบนี่
เด้อ
นี่นี่
โอ้ นี่ดีกว่า
เออนี่แหละ
ง่าย โอ้โห เย็นมากมาโถอุชา
โอ้โหใช่อย่างนั้นแล้วอ่ะ
เออ จัดไป หนาวอุ้ย ไปทางไหนดีเรา ตัวเองระวังหัวเขาด้วย นี่ค่ะ จะมีหินงอกหินย้อยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องกลัวเปียกแล้ว เปียกแล้ว เขาเปียกแล้ว
นี่นะคะ อยู่ข้างในค่ะ นี่ สวยงามมากๆค่ะ นี่ อือหือโอ้ หินย้อยกันนี่โอ้มันมีน้ำ มีน้ำหยดลงมา
น้ำครับน้ำจาก หน้าฝนนะครับ ย่อยลงมาอ่ะ
หากินนี่วะเนี่ย
ระวังหัวนะครับ
เนี่ย จับเลย
ใครเปียกบ้าง
ขยะ
ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่ามั้ง ตรงนี้มันตันแล้วไปตรงนี้ โอ้ยหนาว โอ้ยน้ำเย็นขนาด น้ำเย็นมาก โอ้โห กลัวน้ำค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบ พากันกลัวน้ำใหญ่เลย ไม่ข้าม เย็นมากๆค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวน้ำก็เย็น แต่ว่าพูดถึงอ่ะ เราเดินตามร่องน้ำปลอดภัยนะ หัวเราจะปลอดภัยต่อหัวเรานะ
ทางที่รู้ไหม
ทะลุก็ทะลุฝั่งนู้นไง
โอ้ยดูวิวเลยเนาะ
อ่ะครับเที่ยวมาแค่มาทั้งนี้มาทั้งนี้ที่มีมีเนี่ย
ระวังหัวโขกนะ
แต่
นี่ค่ะ เป็นหินย้อย โอ้ มาเที่ยวชมได้นะคะ สวยงามมากๆจ้ะ
บอกชื่อถ้ำไป
ถ้ำผาโขงจังหวัดเชียงรายนะคะ ถ้ำผาโขงอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ
อยู่ในอุทยาน
โอ้เรามาทะลุอีกฝั่งนึงแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดินมาข้างในเนาะ มันจะเป็นถ้ำแบบทะลุนะคะ
location ที่วิ่งได้เลยอะ location ปากถ้ำ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทะลุมาถึงตรงนี้แล้ว ฝั่งตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆเนาะ ที่เราเดินเข้ามา ทะลุมาถึงแล้วนะคะ ภาพ
เออเอากล้องมาแล้วนะ
ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ทุลักทุเลค่ะ นี่ค่ะ น้ำจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ โอ้ ปลาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห น้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะคะ โอ้โห หนาวมากๆค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆ โอ้โห น้ำมันเย็นมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้โอ้โห หนาวมากเลยค่ะ เหยียบน้ำ อันนี้จะเป็นท่อประปาภูเขานะคะ ที่หมู่บ้านอิทใช้อยู่เนาะ วันนี้จะเป็นน้ำบริสุทธิ์ค่ะ น้ำใสค่ะ น้ำอ่าไหลมาจากในป่าเลยนะคะ ไหลมาจากเขาลูกใหญ่เลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ เป็นธรรมชาติต้นไม้น้อยใหญ่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆนะคะ ไปชมบรรยากาศข้างในเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆจ้ะ น้ำใสๆนะคะ นี่หันมามองปากถ้ำจะเป็นตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ที่เราทะลุมาตะกี้ นี่ค่ะ อันนี้มันจับจับดีดีกว่า นี่ก็เลยไม่ชอบใส่ผ้าใบ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิป เที่ยวถ้ำผาโขงของเรานะคะ
ยาแม่ เดินตัวเปล่าปลิวตัวปลิวเลยจ้า
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้อีกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังให้ใจให้ช่อง อี อี Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณมากค่ะ